ถามเรื่องโครงการในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายไหมเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบใหม่
ก็ตอนตอนนี้ท่านนายกกับฝ่ายงบประมาณ แล้วก็ฝ่ายเศรษฐกิจกำลังคุยกันถึงแนวทาง คือความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องมีแน่นอนและต้องทำอย่างเร็วช้าไม่ได้เพราะเศรษฐกิจมันไหลลง ไปยิ่งไหลลงลึกเท่าไหร่ดึงขึ้นมายากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ท่านนายกก็กำลัง วางแผนกันอยู่พอหลังจากที่ทำงานได้แล้วคงสั่งการเลยอ่ะ เขาจะมาสั่งการเลย
พับพับโครงการนี้ไหมคะ
ในมุมมองท่านคิดว่าต้องทำต่อไหมคะหรือ
คืออย่างนี้ คำว่า Digital Wallet ที่มีมีอยู่สามเรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจคือว่าอนาคต Digital Wallet เมื่อวางไว้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ ทางเศรษฐกิจ แล้วก็